ราศีกันเนี่ยแต่ว่าถ้าคุณหลุดจากปีนี้ไปเนี่ยในปีหน้าจังหวะดวงก็การเริ่มต้นงานใหม่หรือทำอะไรใหม่หรือการลงทุนสามารถทำได้นะครับคืออาจจะไม่ได้หวือหวาแบบชีวิตพลิก
ได้แล้ว
ใครทำอ่ะ ใครทำขึ้นรถได้อ่ะ
ใส่เกียร์ ไปเอามาไป ไปเลยทำไปเลย พร้อมกับชุดเลย
ของให้มันไงเราก็จะเอาของสิน จะเอาส่วนลด เก็บ
กรุงเทพอ่ะ
แล้วพ่อร่างกายก็พิการแก่ชราสู้แรงลูกชายไม่ไหว